Hi ค่ะทุกคนพบกับตองกับ Genfosis อีกครั้งนะคะ ก็วันนี้เรายังอยู่กับพี่หมอจงนะคะ หรือว่าคุณหมอสาครินของเรานี่เองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะเราได้ทำความรู้จักกับบริการแล้วก็บริษัท Genfosis ไปแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะเราจะมาลงลึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องของพันธุกรรมหรือว่าการตรวจ DNA ยังไม่ค่อยเคยได้ยินกันในแบบชีวิตประจำวันของเราเลยเนาะก็วันนี้ค่ะเราจะมารู้จักกับบริการลงลึกถึงระดับ DNA มากยิ่งขึ้นค่ะ พี่หมอคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง DNA หรือว่าพันธุกรรมมันคืออะไรยังไงสำหรับแบบคนทั่วๆไป
ครับ ครับ
บ้านๆ <laughs> นี่ค่ะพี่หมอ
เวลาเราพูดถึง DNA เราก็มักจะนึกถึงการส่งต่อ
ค่ะ
เช่นเป็นการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ DNA ก็คือสารที่มันอยู่ในเซลล์เป็นเหมือนพิมพ์เขียวของเซลล์ทุกเซลล์ที่อยู่ในร่างกายเรา
นอกจากที่พ่อแม่จะส่งสมบัติพัสถานของเราแล้วเนี่ย <laughs> ก็จะต้องส่งตัว DNA
ถูกต้องครับ ส่ง DNA ใช่
มาให้เราด้วย
ถูกต้องครับผม
ซึ่งมันก็คือทำให้เรามีหน้าตาที่แบบคล้ายกับพ่อแม่และบรรพบุรุษของเรา
ใช่ มีหน้าตาหรือมีลักษณะบางอย่างที่ถ่ายทอดกันมาครับผมเป็นลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมถ้าศัพท์ทางแพทย์นะครับผม
อ๋อลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมแต่ตัวสารที่ถ่ายทอดลงมาเนี่ยเราเรียกว่า DNA
ใช่ครับผม DNA ถูกต้องครับผม
โอเคโอเคถ้าอย่างนั้น DNA นอกจากทำให้เรามีหน้าตา
ครับ
คล้ายกับพ่อแม่บรรพบุรุษแล้วก็วงศาคณาญาติของเรา มันบอกอะไรได้อีกคะ
เนื่องจากมันเป็นสิ่งที่ส่งมารุ่นสู่รุ่นนะครับผม
ค่ะ
ก็อาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดี
เออ
ของดีก็เช่น ทำให้ตัวเราเป็นเราพ่อแม่เราสวยหล่อเราก็อาจจะมีลักษณะที่สวยหล่อหรือสูงหุ่นดีเหมือนพ่อแม่เรา
ค่ะ
ของที่ไม่ดีบางอย่างเช่นการเสี่ยงต่อการเกิดโรคพันธุกรรมบางอย่างก็มีการถ่ายทอดมาได้เช่นคุณพ่อคุณแม่เราอาจจะเป็นโรคโรคหนึ่งหรือว่าเป็นพาหะของโรคโรคหนึ่งที่มันถ่ายทอดกันได้เราก็อาจจะรับสิ่งเหล่านี้มาจากพ่อแม่ได้ครับผม
ค่ะ คือจริงๆบางโรคมันอาจจะแบบเฮ้ยเราเป็นโรคเฮ้ยทำไมพ่อแม่เราไม่เป็นล่ะเฮ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอะตัว
ครับผม
DNA มันมีหน่วยที่แบบมันมีสิ่งที่แฝงอยู่ถ้าคุณพ่อมีสิ่งที่แฝงคุณแม่มีสิ่งที่แฝงเหมือนกัน เราก็อาจจะแบบโปเชโดน
ภาษาแพทย์เขาเรียกเป็นพาหะ
อ๋อเป็นพาหะเป็นพาหะใช่ตัวอย่างโรคทางพันธุกรรมมีอะไรบ้างคะที่ส่งต่อทาง
ครับผม ใช่ใช่ครับ
DNA
ที่เราได้ยินบ่อยอย่างเช่นโรคทาลัสซีเมีย
ทาลัสซีเมีย
น้องตองเคยได้ยินไหมครับเป็นโรคเลือดแบบหนึ่ง
เลือดที่บอกว่าเอ้ยเลือดจางโลหิตจาง
เลือดจางใช่ใช่ซึ่งคนไทยเนี่ยมียีนแฝงตัวนี้เยอะ
ซึ่งก็จะได้รับมาจากพ่อแม่
ใช่ครับใช่ถูกต้อง
เหมือนกันก็จะเป็นแบบพาหะอย่างที่พี่หมอพูดไปถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วถ้าโรคบางอย่างเช่นแบบโรคหัวใจ โรคเบาหวานซึ่งตองไม่เคยเรียนคือตองก็เรียนสายวิทย์เหมือนกันแต่ตองไม่รู้ว่ามันไม่ได้ถูกจัดอยู่ในโรคทางพันธุกรรมอันนี้ถือว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมไหมคะคุณหมอ
อย่างโรคมะเร็งเนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะ
มะเร็งทั้งหมดเนี่ยจะมีประมาณ 10-15% ที่เป็นมะเร็งที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์
อ๋อค่ะ
อย่างเรารู้กันดีว่ามะเร็งมันเกิดได้จากหลายสาเหตุ
อืม
อย่างเช่นดื่มเหล้าสูบบุหรี่
อ่าใช่
หรือว่าการใช้ชีวิตที่ไม่ดีหรือมลภาวะเช่นมีสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือพันธุกรรมยกตัวอย่างเช่นบางครอบครัวที่มีมะเร็งอยู่ในทั้งแบบวงศาคณาญาติเยอะเนี่ยโอกาสเสี่ยงของคนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็จะสูงกว่าก็จะเป็นการถ่ายทอด
อืมค่ะ อ๋อ
ที่ส่งต่อกันมาครับผม
อืมแต่ว่าตอนนี้คือเราก็มีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะตรวจสอบพบได้ก่อนว่า
ใช่
เฮ้ยคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ Family Record
ครับ
เนาะคือมีบันทึกประวัติแต่จริงๆแล้วเราอะเสี่ยงเหมือนกันกับสมาชิกอื่นๆในครอบครัวหรือเปล่า
จะเป็นลักษณะของการตรวจยีน
อ่า
ค่ะ
ก็คือตรวจข้อมูลใน DNA นั่นแหละ
ถูกต้องครับผม
ทำให้เรารู้ได้ว่าเอ้ยบางทีในครอบครัวเรามีประวัตินะแต่บางทีเราอาจจะดีตรงที่เราไม่ได้มีพื้น
เราอาจจะไม่ได้รับมรดกนั้นมาก็ได้
อ๋อไม่ได้รับรู้มรด
มันเช็คได้ครับผม
เราสามารถตรวจสอบได้
ใช่ถูกต้องครับผม
อ๋อว่า DNA เราเป็นแบบไหนซึ่งเอาจริงๆแล้วต้องมองว่าต่อให้มันจะเป็นลักษณะที่เราได้รับส่งต่อทอดมารุ่นสู่รุ่นแต่มันก็จะมีความเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลเหมือนกันเนาะเช่นว่าเอ้ยเราพี่มีพี่น้อง5-6คน
ครับ
เราอาจจะไม่โดน
เป็นไปได้ครับผม
แต่คนอื่นๆอาจจะก็แบบเสี่ยงน้อยเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำก็
ครับผม
มันก็จะเป็นเรื่องการดูแลตัวเองเฉพาะบุคคลเหมือนกัน
ถูกต้องครับผม
อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามในแต่ละคนก็ควรจะตรวจเพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะคนถูกไหมคะเพื่อจะได้รู้การดูแลตัวเองเฉพาะคน
ใช่ ครับ ครับ ยิ่งถ้ามีประวัติด้วยยิ่งน่าตรวจเพราะว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแต่ถึงไม่มีประวัติเนี่ยการตรวจพวกนี้มันก็จะช่วยในการดูแลสุขภาพของตัวเราเอง
อืม สมมุติว่าใน A ละกันเนาะมีประวัติครอบครัวมาแล้วพอมาตรวจปุ๊บก็พบว่าตัวเองเสี่ยงมะเร็งลำไส้
ครับผม
รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังไม่เป็น
ครับ
อ่ะอย่างเงี้ยทาง Genfosis มีคำแนะนำอะไรยังไง
อืม
ให้กับมิสเตอร์ A ไหมคะ
ยกตัวอย่างอย่างมะเร็งลำไส้ปกติแล้วการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้นอกจากการตรวจร่างกายเจาะเลือดโน่นนี่ก็คือการส่องกล้องดูนะครับผม
อืม ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยก็จะแนะนำให้การส่องกล้องเนี่ยมันมีระยะเวลาที่ไม่ค่อยถี่มากนักอย่างเช่น5 ปี10ปี
อืม อ่ะ
ในกรณีที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยเจอยีนที่ผิดปกติเนี่ยคนนี้ก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแต่ก็เสี่ยงสูงมากขึ้นคนนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษรวมถึงไปตรวจคัดกรองให้บ่อยขึ้นถี่ขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ คือต้องเข้าใจถูกไหมว่า ถ้าคนเราไม่รู้ข้อมูลตรงนี้มาก่อนเราก็อาจจะทำในแบบความถี่ทั่วๆไปอะที่เขาตรวจกันเช่นแบบก็5ปีครั้ง10ปีครั้ง
ถูกต้องถูกต้อง ครับ
คือกว่าจะเจอมันก็พัฒนาเป็นก้อนเป็นเนื้องอกเป็นอะไรไปแล้วซึ่งเราก็ต้องมานั่งแบบเฮ้ยก็ต้องรักษาสิ้นเปลืองทั้งค่าใช้จ่าย
ครับ
แล้วก็สิ้นเปลืองคือความรู้สึกเราด้วยอะเนาะใช่ป่ะคะแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยเรามาตรวจตรงนี้ก่อนเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยงดังนั้นเราก็เช็คให้มันถี่ขึ้น
ครับ ถูกต้องครับ
เจอติ่งเจออะไรก็ไม่ต้องรอให้มันพัฒนาก็
ครับ
กำจัดไปเลยมันก็คือจะแบบ clean clean อะเนาะใช่ไหมพี่หมอ clean clean เคลียร์เคลียร์กันไปอ๋อแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดกันแต่เรื่องโรคร้ายแรงเนาะโรคมะเร็งใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
สมมติว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องนี้ล่ะคะมันยังมีที่เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือว่าอะไรในชีวิตประจำวันของเราพอมีบ้างไหมคะ
ครับยกตัวอย่างอย่างเช่นการตรวจ DNA เพื่อดูการเลือกอาหารที่เหมาะสมกับเราใช่ไหมครับหรือว่าการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม
อืมค่ะ
personalized product หลังจากที่เรารู้ผลแล้วเราก็มาปรับการใช้ชีวิตรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับเรา
อืม
meal plan ที่ดีที่สุดสำหรับเราเพราะว่าสิ่งที่ personalized ที่สุดก็คือ
ค่ะ
DNA ของเรานี่แหละครับ
ไม่มีอะไรที่จะแบบ personalize ไปมากกว่านี้เฉพาะบุคคลไปมากกว่านี้แล้วเนาะ
ครับ ใช่ เราก็เลือกผลิตภัณฑ์หรือการดูแลชีวิตที่เหมาะกับเราจากผล
ค่ะ
DNA
อ๋อโอเคนั่นแปลว่าสมมติ step มันจะเป็นประมาณว่าสมมติว่าตองเข้ารับบริการการตรวจ DNA
ครับ ครับ
ถูกไหมคะเราก็ดำเนินการตรวจเสร็จปุ๊บจากนั้นเนี่ยผลมันก็จะส่งกลับมา
ใช่ใช่
เป็นรายงานผลเป็น report แล้วก็เราก็เอามาปรึกษา
เป็นรายงานผลครับผม
กับคุณหมอก็จะให้คำแนะนำกับเรามาว่าเสี่ยงแบบนี้เวลาไปตรวจสุขภาพต้องโฟกัสค่านี้หรือไป
ใช่
check up อะไรให้มันถี่ขึ้น
ครับ
หรือในชีวิตประจำวันเพื่อหลีกเลี่ยงการที่จะไม่เป็นโรคนี้หรือว่าเสี่ยงจะขาดสารอาหารแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะไปเลยหน้า shelf วิตามิน
ไปปรับไปเลือกให้เหมาะ
ปะ ไปปรับไปเลือกหน้า shelf วิตามินคนอื่นต้องการวันละสมมติ200มิลลิกรัมเราอาจจะต้องการวิตามินตัวนี้ 400 มิลลิกรัม 2เท่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปเลือกอาหารไปเลือกสกินแคร์
ครับ เป็นไปได้ครับผมอันนี้ใช่ครับ ครับผม
อันนี้ก็ได้ถูกไหมคะอันนี้เป็นเรื่องของคำตอบที่ว่าตรวจแล้วแล้วไงต่อถูกไหมคะโอเคชัดเจนมากเลยค่ะคุณหมอเอาละค่ะสำหรับในครั้งนี้นะคะเราได้รู้แล้วนะคะว่า
ถูกต้องครับ ใช่ใช่ครับผม ครับผม
DNA คืออะไรส่งต่อยังไงคะแล้วก็เทคนิควิธีการตรวจพันธุกรรมหรือว่า DNA แบบนี้เนี่ยมันมีผลอะไรกับชีวิตเราบ้างถ้าเราได้รับการตรวจแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงกับชีวิตเราต่อนะคะสำหรับครั้งหน้านะคะตองยังอยู่กับหมอโจงนะคะเราจะมาคุยกันในประเด็นที่ว่าผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการแพ็กเกจจาก Genfosis ตัวไหนที่จะเหมาะกับเรามา support ความต้องการแล้วก็ไลฟ์สไตล์ในการดำเนินชีวิตของเรานะคะก็ยังไงครั้งหน้าพบกับตอง Genfosis แล้วก็คุณหมอโจงมาคุยกันสนุกๆได้ครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ